เรามาดูกันนะครับว่า อีซูซุสปาร์คของเราเนี่ยสามารถดัดแปลงทำเป็นรถอะไรได้บ้างนะครับ หนึ่งนะครับคอกซิ่งคอกซิ่งทำไงนะครับคอกซิ่งก็คือว่าเดี๋ยวรถของเราเนี่ยไปใส่ล้อแม็กคู่หน้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเสริมแหนบแล้วก็ใส่คอกสูงประมาณเมตรสามสิบถ้าก็เป็นกระทะผ่านะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อเพลาข้างในใหม่นะครับผมแค่นี้ละมันก็เป็นรถคอกซิ่งแล้วครับผมนะครับต่อไปอันดับสองนะครับรถตู้แห้งตู้แห้งเนี่ยคือเรารถสปาร์คของเราเนี่ยไปต่ออู่ได้รับมาตรฐานนะครับเป็นตู้เป็นตู้แห้งนะครับเป็นตู้ที่เป็นน้ำหนักเบานะครับผมแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับผมเหมาะสำหรับการใช้งานของรูปบริษัทห้างร้านทั่วไปอย่างนี้เรายังสามารถที่จะเขียนรูปบริษัทเราได้ว่าบริษัทจะชื่ออะไรรับส่งสินค้าอะไรได้บ้างนะครับแล้วประโยชน์อีกก็คือว่าสินค้าของเรามันจะไม่เกิดความเสียหายฝนตกมั่งแดดออกมั่งอะไรพวกนี้ทำให้สินค้าไม่เสียหายและอีกอย่างก็คือว่าสินค้าเราปลอดภัยแน่นอนเพราะมันคุมสินค้าเราทุกอย่างหมดเลยนะครับผมสามนะครับ เป็นรถหลังคาอลูมิเนียมนะครับราคาทรงสูงนะครับเปิดท้ายได้สองบานพวกนี้เหมาะสำหรับใช้ส่งของทั่วไปสินค้าเป็นเด็กทั่วไปนะครับผมนะครับผมสี่นะครับเป็นรถสไลด์นะครับรถสไลด์นี่คือขนจ้างขนส่งยานยนต์ทั่วไปนะครับหรือรถเป็นรถบรรทุกรถได้เลยนะครับผม นี่ใหม่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมส่วนสปาร์คของเราเนี่ยมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซีซีนะครับ เริ่มต้นดาวน์ฟังให้ดีนะครับ เก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับผมพร้อมประกันชั้นหนึ่งนะครับผมคุณลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อนิวัฒน์ได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก แปด สี่ แปด หนึ่ง หรือทาง ไอ ดี ไลน์ก็ได้ครับ เอ็น ไอ ดับเบิลยู เอ ที สองห้าห้าสอง นะครับแคมเปญดีๆอย่างนี้มีที่อีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งที่เดียวเท่านั้นนะครับและอย่างนึงครับอย่าลืมนะครับต้องซื้อกับนิวัฒน์ด้วยนะครับผมแล้วคุณลูกค้าจะได้รถชั้นเลิศไปใช้พร้อมกับบริการชั้นเยี่ยมจากนิวัฒน์นะครับผมอย่าลืมนะครับซื้อรถอีซูซุนึกถึงนิวัฒน์ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ